สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวกผู้เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เราก็จะทำการเปิดดวงประจำเดือนเมษายน 2565 นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะคะ จะได้มีกำลังใจ หรือถ้าใครจะไปดูดวงประจำสัปดาห์แบบฟรีๆ ต้องบอกก่อนว่าฟรีนะคะ ทุกวันจันทร์ 19.00 น.ก็เข้าในเพจ Facebook ดูดวงกับคเณชาพละนี้ค่ะ หน้าเพจจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่าว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครูบาอาจารย์ของท่านอยากบอกอะไรท่านหรือเปล่าประจำเดือนเมษายนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันจันทร์เนี่ยก็เขาก็ฮอตไปแล้วนะ วันอังคารก็รู้สึกว่าก็ยังพอได้อยู่ แต่วันพุธเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะคะ มาดูพฤหัสดีกว่าเนาะว่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะคะ ขอให้ผู้ที่ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสตั้งจิตตั้งใจนะคะ จะได้รู้ว่าครูบาอาจารย์ของท่านอยากบอกอะไรท่านหรือเปล่า ใบแรกนะคะ 2นะจ๊ะ 3นะคะ ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ วันพฤหัส1ใบแรกนะคะ โอ้10ถ้วยเกิดขึ้นแล้วนะจ๊ะ 7ดาบ ระวังปัญหารอบตัวนิดนึง โอ้โห 5เหรียญ The Magical King ถือดาบ สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายนนะคะ คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คุณเอาไป 5 คะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสในตัวดวงชะตาคุณอาจจะยังไม่ถึงขั้นเทพหรือขั้นดีเวอร์ดีมาก แต่ถ้าในลักษณะของเรื่องครอบครัว คนรักเนี่ยไปทิศทางที่ดีแน่นอนฟันตรง 1,000,000%ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวแรกกันก่อนดีกว่าเนาะ ไพ่ตัวแรกนะคะที่เกริ่นไปว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยดีแน่นอน 1,000,000% เนื่องจากคุณได้ไพ่10ถ้วย ไพ่10ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องมีความเฮฮาปาร์ตี้ หรือง่ายๆคนที่บ้านกำลังจะมีข่าวดีในลักษณะของเรื่องการให้กำเนิดนะคะ ไม่ว่าหนึ่งจะเป็นการคลอดลูกที่ปลอดภัย หรือการตั้งครรภ์บุตรธิดา หรือน้องนักเรียน หรือว่าบุตรหลานท่านก็สอบเข้าโรงเรียนได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนาและมีความภาคภูมิใจหรือได้คะแนนเกียรตินิยมลำดับ1ลำดับ2หรือว่านักศิษย์หรือนักศึกษานะคะ นิสิตพูดย่อ นิสิตหรือนักศึกษานะคะ ก็จะได้รับงานนะคะ ได้รับการทำงานนะคะ บอกเลยว่าไม่มีการตกงานแน่นอน 1,000,000% นะคะ และอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวที่มีอาการเจ็บป่วย หรือว่ามีการติดวงโควิดบอกเลยว่าจะมีการทุเลาลงแน่นอนฟันตรง 1,000,000% นะคะพฤหัสยิ้มอรุณเจาะได้เลย เพราะว่าครอบครัวกำลังอยู่ในเรื่องของการ happy ending เราเกาะคนในครอบครัวได้นะจ๊ะ ไม่ผิดจ้า และที่สำคัญนะคะ เมษายน นี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีคุณก็จะได้ไพ่ The Magician นะคะ ไพ่ The Magician คือไพ่ของการเสกของจ้า คุณมีเกณฑ์ที่จะไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ มีเกณฑ์ไปซื้อทอง มีเกณฑ์ได้ซื้อแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่านาฬิกาใดๆก็ตามที่คุณได้ปรารถนาบอกเลยว่าคุณได้สิ่งของไปชื่นชมแน่นอน 1,000,000% ฟันตรงนะคะ และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นช่วงของการที่พูดเงินก็ได้เงิน พูดทองก็ได้ทองแน่นอนนะคะ ปากมีสีมีเดชมีอำนาจพยายามนะคะ พูดจาใดๆก็ตามต้องมีความเป็นมงคลเกิดขึ้น แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไพ่ตัวนี้บวกกับไพ่ตัวไหนเนี่ยบวกกับไพ่5เหรียญของที่ท่านซื้อนะจุดนี้บอกเลยว่าเป็นของที่มูลค่าค่อนข้างมหาศาลหรือว่ากัดฟันกรุบกัดฟันซื้อแน่นอน 1,000,000% นะคะ หรืออีกในหนึ่ง เมษายนนี้ก็ระวังนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าพังที่มันมีมูลค่าเช่นอาจจะเป็นโทรทัศน์ หรือจะเป็นแอร์ หรือจะเป็น ตัวอะไรที่ค่อนข้างใช้เงินเยอะคอมพิวเตอร์ที่เป็นชุดพังปุ๊บกลายเป็นว่าเราต้องใช้เงินซื้อได้ของมาเป็นช่วงของการที่อาจจะต้องเก็บหอมรอมริบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ของการที่จะสูญเสียเงินไปเป็นเปลี่ยนผันเป็นสินทรัพย์และทรัพย์สินและรวมถึงกู้ค้ำประกันใดๆก็ตามห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่เหมาะสมนะคะวางก่อนนะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีขอนิดนึงคือท่านได้ไพ่คิงถือดาบ จงเชื่อในลักษณะของเซนส์ตัวเองนะคะ เพราะว่าไพ่คิงถือดาบคือไพ่ของการที่ไม่สามารถพึ่งพาใดๆ พึ่งพาใครได้เลย 1 สมอง 2 มือ 2 เท้าคือตัวของท่านเองนะคะ บอกก่อนนะคะ ว่าท่านเล่นเอง เจ็บเอง นักเลงพอไม่มี stand-in ใดๆก็ตามนะคะ และที่สำคัญจงจำไว้กู้ค้ำประกันเตือนแล้วว่าห้ามเด็ดขาดอย่าใจอ่อนนะจ๊ะ เพราะว่าด้วยพื้นฐานผู้เกิดวันพฤหัสบดีมีความใจอ่อนอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ถ้าท่านใจอ่อนปุ๊บท่านจะได้ไพ่7ดาบคือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดสะบั้นและเงินที่ให้เขายืมไปหรือไปช่วยเขาไปบอกเลยนะคะว่าไม่ได้คืนง่ายง่ายและบางคนมีเกณฑ์สูญเงินสูญเสียสูญหายหมดแน่นอน 1,000,000% นะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ บอกเลยว่าคนเกิดวันพฤหัสบดี ครอบครัว happy ending ครอบครัวมีความสุข อาการเจ็บป่วยครอบครัวทุเลาลงครอบครัวจะนำเรื่องยินดีปิติ ยินดีปีดามาให้ท่าน ท่านได้ของที่ท่านปรารถนาอหังสาริมทรัพย์ใดๆก็ตามแน่นอน แต่ครั้งนี้จะเป็นการเสียเงินแบบมหาศาลใดๆก็ตามเช่นเดียวกันแต่ถามว่ายอมรับไหมยอมรับได้เพราะเป็นของที่ท่านเล็งและอยากได้มานานมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าในเรื่องบริวารคนรอบๆข้างก็ต้อง เว้นระยะนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนอื่นจะพาท่านซวย และจงจำไว้เชื่อเซนส์แรกของตัวเองค่ะ signature ในการทำบุญสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีให้คุณทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิหมาแมวจรจัด หรือว่าการให้ทานน้องหมาน้องแมวหรือสรรพสัตว์ที่ยากไร้นะคะ อะไรที่ ด้อยกว่าเราเราก็สามารถทำบุญทำทานได้นะคะ จะเป็นตัวเปิดทรัพย์เปิดฤกษ์ให้กับตัวท่านเองส่วนแนวทางความรวยนะคะ จงเชื่อตัวเองว่าชอบเลขไหนฟันเลขนั้น ชอบเลขไหนฟันเลขนั้น และเลขที่ท่านฟันบอกเลยว่าจะมาแน่นอนฟันตรง 1,000,000%ค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับพฤหัสบดีเดี๋ยวเรามาต่อวันศุกร์นะคะ จะสมหวังกับเขาหรือเปล่านะ